ล่าสุดทางคุณทรัมป์นี่ถึงขั้นขู่นะคะว่าคือถ้ารัสเซียเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของนาโต้นะคะแล้วก็เกิดความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่เป็นสงครามใหญ่ระดับโลก
เอาเป็นว่าเกือบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยวันสองวันนี้คือจุดพีคของโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในระดับโลก แต่ครั้งนี้เนี่ยดูจากเหตุผลประกอบเหตุผลประกอบที่ว่าเนี่ยก็คือเฮ้ยโปแลนด์เนี่ยถูกลุกรานแล้วถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ได้ วันนี้นาโต้เนี่ยเขาทวงแล้วก็เขาก็บอกลูกพี่ใหญ่แล้วว่าลูกพี่ใหญ่อเมริกาที่มาตั้งนาโต้เอาไว้เนี่ยเมื่อ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะต้องใช้มาตราสี่แล้วนะ นะครับในรอบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สงครามที่เกิดขึ้นนะยังไม่เคยมีการพูดถึงมาตราสี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนะครับและคำพูดที่ออกมาจากปากของทรัมป์ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คืออุณหภูมิสูงที่สุดเท่าที่เราติดตามสถานการณ์กันมาครับ
ล่าสุดทางคุณทรัมป์นี่ถึงขั้นขู่นะคะว่าคือถ้า รัสเซียเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของนาโต้นะคะแล้วก็เกิดความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่เป็นสงครามใหญ่ระดับโลกนะคะจริงๆคุณทรัมป์นี่พูดถึงระดับสงครามโลกครั้งที่สามเลยด้วยซ้ำไปนะคะท่านนิพัฒน์มองยังไงคะ โอกาสที่รัสเซียจะเปิดสงครามกับเนโต้ทั้งกลุ่มโดยตรงแล้วก็ลุกลามยกระดับกลายเป็นสงครามใหญ่
เอาเป็นว่าเกือบ สามปีที่ผ่านมาเนี่ย วันสองวันนี้คือจุดพีค นะครับ ของโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในระดับโลก ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ มองไปที่เหมือนกับมองไปที่กราฟนะครับที่ curve ต่างๆเหล่านี้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่ครั้งนี้เนี่ย ดูจากเหตุผลประกอบนะครับเหตุผลประกอบที่ว่าเนี่ยก็คือเฮ้ย โปแลนด์เนี่ย นะครับถูกลุกรานแล้ววันนี้ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ และยังไปถึงเอสโตเนียโรมาเนียอะไรตรงนี้อีกเนี่ย วันนี้นาโต้เนี่ยเขาทวง แล้วก็เขาก็บอกลูกพี่ใหญ่แล้วว่าลูกพี่ใหญ่ อเมริกาที่มาตั้งนาโต้เอาไว้เนี่ยเมื่อ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ย วันนี้เนี่ย ถึงเวลาที่จะต้องใช้มาตราสี่แล้วนะมาตราสี่คืออะไร มาตราสี่นะครับก็คือการที่จะต้องมาร่วมกันคิด แล้วหาทางแก้ปัญหา นี่ คือมาตราสี่แล้วนะครับเพื่อจะนำไปสู่ขั้นตอนของมาตราห้าคือการใช้กำลัง ยังไม่เคยมี นะครับในรอบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สงครามที่เกิดขึ้นนะ ยังไม่เคยมีการพูดถึงมาตราสี่เลยนะครับ แต่ครั้งนี้พูดแล้ว แล้วก็ชัดเจน เหตุมันเกิดแล้วตรงที่ว่ามีการล่วงล้ำ อาณาเขต นะครับของสามประเทศที่เป็นสมาชิกเนโต ตรงนี้ นะครับไม่อันนี้ยูเครนไม่ได้เป็นนะครับแต่หมายความว่าพันธมิตร ที่เป็นเนโตเนี่ยเขา เขาทวงตรงนี้แล้วแล้วก็อ้างกฎบัตร เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนะครับและคำพูดที่ออกมาจากปากของทรัมป์ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่านี่คืออุณหภูมิสูงที่สุดเท่าที่ เราติดตามสถานการณ์กันมาครับ
ค่ะ มีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนจะมาถึง เหตุที่รัสเซียรุกน่านฟ้าของเนโตหลายประเทศนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ หลังจากที่เจอกับคุณทรัมป์ที่阿拉สกานะคะ ผู้นำรัสเซียก็ไปร่วมพิธีสวนสนาม ของจีนนะคะ พิธีจัดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มพันธมิตร Global South หลายประเทศนะคะ จีน เกาหลีเหนือ อินเดียนะคะ แล้วก็อีกหลายกลุ่มประเทศเลยนะคะ แล้วก็ภาพก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ว่านี่คือขั้วอำนาจใหม่ อำนาจนิยมที่ลุกขึ้นมาท้าทายฝั่งตะวันตกนะคะ จะเป็น ส่วนที่ทำให้ทางรัสเซียมั่นใจหรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ทำให้รัสเซียนั้นกล้าที่จะทดสอบกำลังกับเนโตเพราะว่ามีขั้วพันธมิตรที่ค่อนข้างจะดูแข็งแกร่งและเหนียวแน่น
เนี่ยครับผมคุณกีตาร์ได้ยกตรงนี้มาผมก็นึกขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับว่าการตัดสินใจที่จะเข้าสู่สงครามเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของฝักและฝ่าย กำลังฝ่ายเรามีแค่ไหนยังไงไอ้ Global South ที่คุณกีตาร์พูดถึงตรงนี้เนี่ย นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ ภาพประวัติศาสตร์ของโลกนะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่เขาไปรวมตัวกัน ผมว่าอเมริกาเองก็จับจ้องมองตรงนี้อยู่นะครับว่ามีใครปรากฏภาพอยู่ในนั้นบ้าง ซึ่งเราก็จะเห็นตลอดเวลานะครับผู้นำเกาหลีเหนือก็พยายามจะ แนบชิดอยู่กับปูตินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่เขา ไปจัดรวมกลุ่มกันตรงนี้ มันมีนัยยะครับ มีนัยยะแน่นอนที่บอกว่าใคร อยู่ฝ่ายไหน นี่คือโจทย์ใหญ่นะครับที่ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ย ที่อเมริกา วันนี้จะต้องคิด แล้วก็ไอ้ Global South เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการสร้างความมั่นใจ ให้กับปูตินด้วยซ้ำไป นะครับถึงความห้าวหาญอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามยูเครนอะไรตรงเนี้ย มันคือปัจจัยครับที่หนุนเนื่อง การตัดสินใจว่าวันนี้รัสเซียน่าจะมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง นะครับที่ ที่ว่าไม่ธรรมดาทีเดียวซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าชาติต่างๆเหล่านั้นนะ ที่ไปคุยกันนั้นนะ ถ้าเขารวมตัวกันได้จริงครับมันคือการที่จะสามารถคานอำนาจอเมริกาได้ เป็นความจริงครับ
แต่คือถ้าในวงการความมั่นคงระดับโลกนะคะมองการรวมตัวครั้งนี้ มีน้ำหนักแค่ไหนคะท่านนิพัฒน์คะเป็นการรวมตัวกันเพื่อที่จะ แสดง ศักยภาพแสนยานุภาพนะคะหรือว่าเป็นการรวมตัวกันที่อาจจะมีความหมายด้านการไปปฏิบัติการทางการทหารหรือความมั่นคงในอนาคตต่อจริงๆ
ผมคิดว่าใน มุมมองแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ใช่วิชาการอะไรมากนักเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันพัวพันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วย นะครับ ไอ้นี้มันแยกจากกันไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้จะต้องรวมตัวกันเพื่อทำสงครามอะไรเท่านั้นเพราะฉะนั้น ไอ้สร้างมิตรต่อก่อมิตรใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรอะไรที่มันปนปนกันอยู่
ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อนะครับว่ารัสเซีย จะมีอะไรพิเศษพิเศษ นะครับโดยเฉพาะเรื่องพลังงานเนี่ยให้กับมิตรใหม่นะครับมิตรที่รวมตัวกันได้ในขณะนี้ เรื่องของผลประโยชน์นะครับทางการค้าทางระหว่างประเทศ มันเป็นอะไรอะไรที่มันแยกไม่ออกนะครับระหว่างเรื่องของถ้ามันจะเกิดความขัดแย้งในสงครามขึ้นมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกได้แล้วผมเชื่อว่าขั้วนี้นะครับ ดูแล้ว ค่อนข้างเอาจริงนะครับ ค่อนข้างเอาจริงโดยเฉพาะ <laughs> ผู้นำของเกาหลีเหนือเนี่ยที่ที่ action เยอะมากนะครับรวมทั้งอินเดียที่เข้าไปเนี่ย น่า น่าจับตามองนะครับว่าอินเดียเนี่ย วันนี้เลยกลายเป็นตัวแปร ที่สำคัญ แล้วทั้งอเมริกาและก็ทั้งรัสเซีย ต้องตามจีบนะครับ อินเดีย
แบบนี้ท่านนิพัฒน์มีฉากทัศน์ในกรณีเรื่องของความขัดแย้งของเนโต้กับรัสเซีย ยังไงบ้างคะ ช่วง หนึ่งถึงสอง วันอันตรายเนี่ยถ้าผ่านแล้วเนี่ยมันจะ ไม่มีปัญหาอยู่กันราบรื่นนะคะต่อไปหรือว่ามันมีแต่จะยกระดับขึ้นแล้วก็โลกจะต้องไปเจอความเสี่ยงที่มหาอำนาจเขาจะปะทะกันในอนาคตอันใกล้
ผมคิดว่าสิ่งที่ไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ประโยคแรกที่ผมพูดคือท่าทีที่นักสังเกตการทั่วโลกเห็นก็คือคำว่ารัสเซียไม่ประนีประนอม นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับคือถ้าหลักการสงครามเนี่ยมันมีข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าการดำรงความมุ่งหมาย maintain objective กลับไปที่ดินแดน สี่ห้า แคว้นตรงนั้นนั่นคือคำตอบครับ ครับ นั่นคือคำตอบที่รัสเซียยังไม่หยุดและก็ไม่เปลี่ยนอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราเข้าใจได้นะครับ นั่นหมายความว่า ฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย รัสเซียจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้เกิดการยินยอม ยกดินแดน ไอ้สี่ห้าแคว้นตรงนี้ให้กับรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเนี่ย ประกาศมานานแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าแล้วบอกแล้วบอกอีกว่านี่เป็นดินแดนที่เขาผนวกรวมเข้ามาแล้ว แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับที่ เซเลนสกี้เองก็มาบอกว่าเอ้า แล้วไม่ถามยูเครนเหรอ เจ้าของประเทศเนี่ยไม่ถามผมเหรอว่าผมจะให้ไหม อะไรครับนี่นี่คือสถานการณ์ที่มัน มันอ่านอ่าน ไม่ยากนะครับ ว่ารัสเซียจะยั่วยุ นะครับแล้วก็จะปล่อยของในลักษณะแบบนี้ ครับเพื่อให้เกิดความระส่ำระสาย มันก็มาถึงหลัก ข้อหนึ่งนะครับว่าแล้วไอ้ความอึดเนี่ยนะครับความเบื่อหน่ายตรงนี้สำคัญนะครับความเบื่อหน่ายของเนโต พลังทางเศรษฐกิจของเนโต นะครับที่ วันหนึ่งถ้ามีการถอดใจ นะครับ จากอังกฤษหรือฝรั่งเศสซึ่งเป็นชาติหลัก นะครับ
ค่ะ
หรือปูตินมีข้อเสนออะไรกับโปแลนด์ที่เรียกว่าเอ้ยเดี๋ยวผม save โปแลนด์นะไม่ต้องห่วงหยุดแค่นี้ถ้าตรงนี้ครับมันขึ้นอยู่กับการที่จะต้องต่อรองกัน โดยมีกองทัพอยู่ข้างหลัง ครับ แทบจะมองไม่ออกนะครับว่ามันน่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ การต่อรองที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย จะใช้กองทัพ เป็นเครื่องมือในการต่อรอง ยังมองไม่ออกครับว่าว่าจะเห็นความสงบเมื่อไหร่ยังไง
แสดงว่าคือวิธีการทูตหรือกระทั่งตัวคุณทรัมป์เองก็ไม่สามารถที่จะใช้วิธีเจรจากับคุณปูตินได้แล้วใช่ไหม
กลับไปที่ที่คุณเอ่อได้คุณพีต้าได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับคำพูดของทรัมป์เนี่ย ว่ามันจะเกิด สิ่งที่ เรียกว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่า ทรัมป์ก็ไม่ได้หลุดคำพูดเหล่านี้มาง่ายๆนะครับ หลังจากที่เขาเสน่หากันเนี่ย เพราะว่าทรัมป์เองเนี่ย พูดเสมอนะครับว่าเขาชอบปูติน <laughs> นะครับ ตั้งแต่เจอกันที่สิ阿拉สก้าและก่อนนั้นนะเขาก็ชอบของเขานะครับ แล้วเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาสนิทกันใช่ไหมครับ เอาล่ะนะครับ ไมตรีของเขาสองคนเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีอยู่ แต่เรื่องที่งานที่ต้องทำมันก็มี ผมเชื่อว่านะครับ แล้วก็ทั้งสองชาติรู้ดีนะครับ ว่าไอ้สงครามโลกอะไรต่างๆเหล่านี้ มันมัน คงประคองกันไป แต่ถ้านะครับ แต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่ง ที่ เอ่อมันจะเป็นอุบัติเหตุ ผมชอบใช้คำนี้นะครับ อุบัติเหตุความเข้าใจผิด หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นแหละครับ มันจะเกิดตรงนี้ ความเข้าใจผิดเนี่ยมีนะครับ ทั้งที่อาวุธปล่อย นะครับ ที่ออกมานะครับ ที่ชนิดที่เรียกว่าจับมือใครดมไม่ได้ มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาอะไรยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ย ถ้ามันจะเกิดก็ภาวนานะครับ ขอให้เกิดในลักษณะของสงครามจำกัดที่เรียกว่า limited war นะครับ มีโอกาสครับ มีโอกาส ขอเอ่อเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในความคาดเดา การประมาณการของผมเนี่ย รัสเซียวันนี้ยังรุกอยู่นะครับ ยังเป็นฝ่ายรุกอยู่ตลอด จะไม่หยุดครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะทนกันได้แค่ไหนอย่างไร
สู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ